สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ยอดผักสลัดใบไหม้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรช่วงนี้เจอกันเยอะแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะว่าผมทำผักไฮโดรตรงนี้มาก็4 ปีนิดๆแล้วแหละ ปัญหาพวกนี้เบสิกมากผมเจอบ่อยเข้าใจ เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆครับว่ามันเป็นเพราะอะไรแก้ไขได้หรือเปล่ายังไง อาจจะโทษปุ๋ยโทษอะไรไปก็บ้างก็มีครับ แต่ปัญหาเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับผักสลัดเนี่ย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเยอะ แล้วก็เราจะเริ่มเรียนรู้ ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆคนใดเจอปัญหา ก็คอมเมนต์ถามผมได้ผมก็ตอบทุกคนนั่นแหละครับถ้ามันปัญหามันยาวผมทำคลิปให้ดูเลยไม่ยากตรงนี้ขออนุญาตสลับกล้องครับ โรงที่คุ้นเคยกัน <laughs> มาดูครับ เก็บไปแล้วบางส่วน มาดูว่า ผัก ยอดผักใบไหม้ไหม้ตรงไหนไหม้ตรงนี้ ไหม้บริเวณตรงกลางตรงนี้ ขอบใบจะไหม้แต่ไม่ได้ไหม้ทั้งหมดนะในช่วงเนี้ยผมพยายามหาแล้วของผมไม่มีผมเจอคำถามนี้เยอะมากเลย ไม่ยากเพื่อนๆเข้าใจอยู่แล้วรู้อยู่แล้วมันไหม้ตรงไหนมันไหม้แค่ตรงกลางกระจุกตรงกลางตรงนี้แบบนี้อย่างนี้แต่ตรงนี้ไม่ได้ไหม้ หมายถึงว่าไหม้เฉพาะยอดกลางในช่วงนี้ผมทำคลิปวันที่5 มีนา5 พฤษภาปี66ครับ เหตุผลที่เขาใบไหม้ตรงนี้เพราะว่า ไม่ใช่ปุ๋ยแรงนะครับถ้าปุ๋ยแรงเนี่ยเขาจะไหม้ขอบด้านข้างด้วย ไหม้ด้านข้างด้วยไม่ใช่เฉพาะตรงกลางจะไหม้ภาพรวมเยอะแต่ถ้าไหม้ตรงกลางนี่คือ โดนแดดครับโดนแดดจาก น้ำฝนตก แล้วโดนแดดทันที หรือว่าเราเห็นอากาศร้อนสเปรย์น้ำเล่นแดดแล้วน้ำมาเกาะตรงนี้โดนแดดตรงนี้ก็ไหม้ได้หรือ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงฝนตกไปหลายวันแล้วนะครับทำไมถึงเจอแน่นอนครับฝนตกไปหลายวันแล้ว มันก็จะเริ่มไหม้แต่มันไม่ได้ไหม้ให้เห็นทันทีมันจะไปอีกประมาณ 2-3 วันจะเริ่มไหม้ตามขึ้นมาในส่วนตรงกลาง ที่จะเห็นได้ชัดเลยก็น่าจะเป็น mini cos แล้วก็ green oak ผมเก็บไปแล้วเนาะมันก็เลยไม่มีก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับว่า ลักษณะที่เขาไหม้เฉพาะตรงยอดนี่อย่างถ้าสมมุติว่าเป็น green coral ก็จะไหม้จากตรงนี้เนี่ยไหม้เฉพาะตรงนี้ นั่นเลยครับก็คือปัญหาก็คือน้ำมาเกาะอยู่ตรงนี้แล้วโดนแดดทันทีตรงนี้จะไหม้ไม่ใช่เพราะปุ๋ยแรงถ้าปุ๋ยแรงเกินไปมันไหม้ขอบข้างด้วย อากาศร้อนครับกล้องเริ่มจะไม่ทำงานแล้วคลิปนี้สั้นๆแค่นี้ครับ ดูไปปรับใช้ได้จริงๆแล้วเนี่ยมันป้องกันได้โดยที่การใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนข้างบนแต่ของผมยังไม่ใส่ครับเพราะว่าถ้าผมใส่พายุมาของผมไปหมดเลยเพราะว่าผมอยู่กลางทุ่งนาผมก็จะรอให้ถึงประมาณ กลางปลายเดือนมิถุนาผมถึงจะใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนส่วนเพื่อนๆคนใดที่สามารถใส่ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่แบบเหมือนกลางทุ่งอย่างผมตามหมู่บ้านจัดสรรตามอะไรใส่เลยครับใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนใส่ทับอันนี้ไปเลย ใส่ทับไอ้ สแลนไปเลยของผมใช้100ไมครอนเพราะผมใช้ปีละครั้ง200ไมครอนหรือ150ไมครอนราคาสูงครับแต่ว่าเขาจะหนากว่า100มากถ้าเพื่อนๆไหวจ่ายไหวจัดไปเลยครับตรงนี้ไมครอนยิ่งเยอะเขายิ่งเหนียวไม่ใช่หนาผมพูดผิดไมครอนยิ่งเยอะยิ่งเหนียว ผมใช้แค่100ไมครอนครับเพราะว่าผมจ่ายไหวแล้วก็ผมใช้แค่ปีละไม่กี่เดือนผมก็เอาออกไปเผาทิ้งเลยผมใช้แค่นั้นครับปีละ1ครั้งพอเลยหน้าฝนผมก็เอาออกพอหน้าฝนมาผมก็ใส่แค่นี้ครับปรับเอานั้นปรับใช้กันนะครับเพราะว่ามันโดนฝนมันมีน้ำหรือฝนตกวันก่อนไม่ได้ตกที่เราแต่ว่าตอนเช้ามีน้ำค้างน้ำค้างมาเยอะมาเกาะยอดตรงเนี้ย มันก็เกิดปัญหาไหม้ได้เหมือนกันอ่ะกล้องผมเริ่มไม่ทำงานแล้วอากาศมันร้อนอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ